ใครจะไปคิดคะว่าห้องนอนเด็กยังจะมี walk-in closet ได้ด้วยนะคะ วันนี้ PropertyScout อยู่กันที่ Bless Town สุขุมวิท 50 ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเคยเป็นระเบียงมาก่อน แต่เจ้าของบ้านได้ปรับให้กลายเป็น co-working space ค่ะ รวมถึงเราจะไปดูกันนะคะว่าข้างในเนี้ยจะมีห้องลับกี่ห้องไปดูกันเลยค่ะ
โครงการ bless town สุขุมวิทตั้งอยู่ในทำเลอ่อนนุช บริเวณนี้จะเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งร้านอาหารและก็ร้านค้า
ตอนนี้เราอยู่กันในตัวบ้านแล้วนะคะ ตัวบ้านจะมีขนาดอยู่ที่ สามสิบห้า ตารางวาเศษ ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ตรงนี้เราอยู่กันบริเวณ living area จะเห็นได้เลยค่ะว่า living area ตรงนี้ให้ความ cozy แล้วก็สบายมากๆเลย แถมจะมีความกว้างจนสามารถทำเป็นตัว dining table แล้วก็ข้างในจะเป็นครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อย่างที่เราบอกตรงนี้พอมีพื้นที่กว้างมากๆค่ะ มันทำให้เราสามารถทำ dining table ได้ ซึ่งเป็น dining table ที่มีขนาดประมาณ หก ที่นั่งเหมาะกับการอยู่เป็นครอบครัวมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ด้านในจะเป็นครัวแบบยุโรปนะคะ ครัวแบบยุโรปแม้จะเป็นบ้านแบบทาวน์โฮมแต่ว่าเขาให้ครัวมาแบบครบเลยค่ะ จะเห็นได้เลยค่ะว่ามีทั้งตัว hood แล้วก็มีทั้งตัวเตาไฟฟ้า แล้วก็ที่สำคัญค่ะด้วยความเป็นบ้านสำหรับครอบครัวมันถึงต้องมีเตาไมโครเวฟแล้วก็เตาอบด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ค่ะจะเป็นห้อง guest room ในห้องนี้สามารถปรับเป็นห้องหลาย ๆ แบบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องไว้สำหรับเด็ก ๆ มานั่งเล่นก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนข้าง ๆ บริเวณห้องครัวตรงนี้จะเป็นห้อง powder room นะคะ เดี๋ยวไปต่อชั้นสองกันเลยค่ะ และแล้วตอนนี้เราขึ้นมาอยู่กันที่ชั้น สอง แล้วนะคะ ชั้น สอง ตรงนี้จะมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราได้เรียกว่าว้าวมาก ๆ เลยค่ะ คือตัวบริเวณตรงนี้ค่ะ เขาจะทำเหมือนเป็นโซน living area อีกหนึ่งโซนค่ะ ซึ่งโซนนี้ค่ะจะเป็นโซน living area ที่ใช้กันภายในบ้านมากกว่า ต่างกับโซน living area ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ living area ตรงนี้จะเป็นแบบ double volume ค่ะทำให้เราได้เพดานที่กว้างมาก ๆ และไม่รู้สึกว่ามันแคบแม้แต่น้อยเลยค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหลังห้อง living area ตรงนี้จะเป็น guest bedroom ค่ะ แม้จะเป็นห้องนอนของ guest bedroom แต่ขนาดกว้างอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าแม้เราจะวางเตียงตรงนี้ยังเหลือพื้นที่เหลือแบบเหลือจริงๆอะค่ะ ต่อให้พี่ตากล้องเดินมาอยู่ตรงนี้ด้วยยังมีพื้นที่เหลือเลยค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่น่าเชื่อค่ะ ห้อง guest bedroom ตรงนี้มี walk-in closet ขนาดใหญ่พร้อมห้องน้ำให้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสัดเป็นส่วนมากๆ เพราะว่าบริเวณห้องนอนกับห้องน้ำเขามีประตูบานสไลด์กั้นให้ด้วยนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าแบ่งชัดเจนมากๆ ระหว่างห้องน้ำและห้องอาบน้ำและนี่คือหนึ่งใน hidden room ที่เราเจอค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ชั้น สาม เลยนะคะ และตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณชั้น สาม นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะไม่ได้ทำเป็นกำแพงปิดค่ะทำให้เราสามารถมองจากหน้าต่างแล้วเห็นวิวของ living area ชั้น สอง ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งห้องนี้ค่ะเจ้าของบ้านได้ทำเป็นห้องของเจ้าตัวเล็กนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้จะเหมาะมากๆค่ะกับกลุ่มครอบครัวที่มีเด็กเล็กอยู่ เพราะว่าห้องนี้จะให้ความเป็นส่วนตัวกับเขาได้ แถมข้างในยังมีห้อง hidden room ของเขาด้วยนะคะ และนี่นะคะคืออีกหนึ่งห้อง hidden room ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณนั่งเล่นของเด็กๆค่ะ แล้วก็ข้างในจะมี walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ ใครจะไปคิดคะว่าห้องนอนเด็กยังจะมี walk-in closet ได้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสุดท้ายแล้วนะ ชั้นสุดท้ายนี่ก็คือชั้นสี่อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะ ในส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนข้างหลังที่อยู่ของเราตรงนี้จะเป็นห้องน้ำจะเห็นได้เลยว่าห้องน้ำตรงนี้เขาแบ่งสัดส่วนชัดเจนมากๆระหว่างห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำแถมยังมีพื้นที่ตรงกลางอีกเยอะแยะเลย แล้วก็เดินต่อมาอีกนิดนึงค่ะสองข้างทางตรงนี้เขาได้ทำเป็น walk-in closet ทั้งคู่เลย ซึ่งตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น walk-in closet จริงๆนะ เป็น walk-in closet จริงๆเลยที่มีความกว้างแล้วก็มีห้องแต่งตัวข้างในด้วยนะ และตรงนี้เมื่อเข้าเข้ามาเราจะเจอกับ private area นั่นเอง private area ตรงนี้เราพูดได้เลยว่ามันมีความกว้างมากๆค่ะ แล้วยิ่งเหมาะกับคนที่มีครอบครัวด้วยเพราะว่าขนาดวางเตียงอย่างเจ้าของห้องค่ะเขาก็มีเตียงเด็กไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดนะคะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องพาไปดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของจริงๆอ่ะมันเป็นระเบียงมาก่อน ก็จะเป็นระเบียงทั่วไปเลยค่ะไว้ตากผ้า แต่ว่าเจ้าของบ้านรู้สึกว่ามันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ เขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็น working area เล็กๆค่ะทำให้ได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นค่ะ แถมยังมีประตูบานเลื่อนที่ให้ความส่วนตัวได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับยูนิตบ้านน่าอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าสนใจติดต่อ PropertyScout ได้เลยค่ะ เรามีทีมงานที่จะช่วยให้คุณหาบ้านได้อย่างแน่นอน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ